สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับ วันนี้ก็จะมาจากตอนที่ละต่อจากตอนที่แล้วนะครับรู้สึกว่าใกล้จะจบซีรีส์2เร็วๆนี้นะครับยังไงถ้า ตอนต่อไปก็น่าจะจบแล้วนะครับ โอเค ถ้าตื่นแล้วพบฉันที่ห้อง212นะ ชั้นเดียวกับเธอนั่นแหละ เออเราอยู่โรงพยาบาลเดียวกัน เอ๊ะ เมื่อกี้ ผู้ป่วยขยับมือคุณคะ คุณเพชร คุณหมอคะ คุณเพชรรู้สึกตัวแล้วค่ะ It's time เวลานั้น เดี๋ยวเปิดไป สัปดาห์ที่แล้ว มีคนพบคุณนอนสลบกับตุ๊กตาตัวนี้ ไว้ เหมือนคุณจะ หล่นจากต้นไม้เพราะพยายามผูกคอตาย คุณเพชรจะจำเหตุการณ์ได้ไหมครับ คุณเพชรจำเหตุการณ์ได้ไหมครับ จำได้ครับมันรู้สึกเหมือนกับว่า ผมหลับไปนานมากๆครับ และฝันแปลกๆ โอ้ผมปวดหัวขอนอนพักก่อนนะครับ ใช่เราฝันแปลกมากๆ ฝันถึงเรื่องที่เราเคย ฝันไปแล้ว ห้องที่เรียงกันไม่รู้จบ หลังจากที่เราฆ่าตัวตายก็ฝันว่าตุ๊กตานั้น พาเราไปนรกสุดขอบจักรวาล นานมาก จนเกิดระเบิดครั้งใหญ่และแตกความว่างเปล่า และตุ๊กตาตัวนั้นก็บอกว่า เราว่ามันจะให้โอกาสเราอีกครั้ง ให้เรา ตื่นให้ได้ แล้วเราก็ได้เจอกับมีนาเพื่อนสมัยมัธยมที่เราไม่คุ้นเคยกันเลยแต่ทำไมฝันแล้วดูสนิทกันมาก เธอพาฉันไปดูความฝันที่ไหนสักแห่ง ซึ่งมันน่ากลัวอย่างกับเกิด ขึ้นจริง เรื่องราวทั้งหมดนี้มันบ้าชัดๆ เธอบอกให้เราไปที่ห้อง212 213มีนาจ้า <laughs> อาจจะ อยู่ที่นี่จริงๆเหรอนี่ มีนา สิ่งที่เธอเจอทั้งหมดในความฝันคือเรื่องจริง และเรื่องจริงทั้งหมด ที่เธอเจอมาคือความฝัน หมายความว่าตอนนี้ฉันยัง อยู่ในความฝันใช่ไหม จริงๆแล้วโลกทั้งหมด ล้วนเป็นมิติเสมือนจริงทั้งนั้น ไม่ต่างจากความฝันหรอก ในมายาของเวลาและมิติ มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่ไม่ใช่ความฝันคือปัจจุบัน เมื่อสติตั้งมั่นกับปัจจุบันได้มากพอ เธอก็จะค่อยๆตื่นจากโลกเสมือนจริงแห่งนี้ ฉันบอกเธอได้เท่านี้แหละ แล้วปัจจุบันคืออะไร นี่ไง โอ๊ย เจ็บ หยิกทำไมเนี่ย เจ็บคือวินาทีที่ผ่านมา ปัจจุบันคือเธอกำลังฟังฉันอยู่ ความคิดทุกอย่างที่เกิดขึ้นในขณะนี้ นั่นแหละคือปัจจุบัน ฟังดูยากจัง แต่ฉันจะลองดูนะ งั้น ไหนๆแล้ว ฉันมีความลับจะบอกละ ในบรรดาคนที่ทำตุ๊กตานี้ เธอคือคนสุดท้ายที่ยังรอดชีวิตอยู่ หมายความว่า เธอจะได้รางวัลไง เข้ามาใกล้ๆสิ ดีมาก ทีนี้หลับตา ห้ามโกง อ่าอ้ำเออจะงำงำวิชานี่อะไรหลอกง่ายจัง จบบริบูรณ์ เสียงประกอบและดนตรีห้องสนิม Rusty Room เวอร์ชันเปียโน ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้คือตอนจบของซีรีส์ในซีซั่น2นะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นภาคพิเศษ โอเค มันก็ออกเรียบร้อยแล้ว ก็จะทำการพากย์ เดี๋ยวจะไปพากย์นะครับ